ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา คณะผู้บริหารกระทรวงการคลัง คณะผู้บริหารกรมบัญชีกลาง ข้าราชการ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะในนามของกรมบัญชีกลางเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปชมความเป็นมาของโครงการรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการ
และประพฤติมิชอบนำไปสู่แนวคิดการสร้างความเข้มแข็งให้กับหน่วยงานประเมินตามขั้นตอนการบริหารด้านการเงินการคลัง เริ่มต้นจาก เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนการเบิกจ่าย และการตรวจสอบภายในหน่วยงานเพื่อให้มั่นใจว่าถูกต้องครบถ้วน และหากมีการผิดพลาดหรือเกิดการละเมิดขึ้น รางวัลองค์กรที่มีความเป็นคือ มิติด้านการจัดซื้อจัดจ้าง มิติด้านการเบิกจ่าย มิติด้านกรอบความรับผิดทางละเมิด อย่างแท้จริง รางวัลแห่งเกียรติยศเบิกจ่าย ประกาศเกียรติคุณด้านการบัญชีภาครัฐ ประกาศเกียรติคุณและความเป็นดาว ประกาศเกียรติคุณส่งเสริมความเป็นเลิศที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง
ประยุทธ์ จันทร์โอชา ในนามของข้าราชการกระทรวงการคลัง หน่วยงานที่ได้รับรางวัลและผู้ร่วมงานทุกท่านณที่นี้ ขอขอบคุณพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารด้านการจัดการการเงินการคลังครั้งที่ห้า ซึ่งรางวัลแห่งเกียรติยศนี้ได้จัดติดต่อกันมาทุกปีเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองห้าห้าเจ็ด การบริหารจัดการด้านการเงินการคลังที่ดีในห้ามิติ ซึ่งรางวัลทั้งหมดมีแปดประเภทรางวัลได้แก่ หนึ่ง รางวัลที่มีองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง สอง ประกาศเกียรติคุณด้านการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานปฏิบัติได้อย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและการกระตุ้นเศรษฐกิจ สี่ ประกาศเกียรติคุณด้านการเงิน บัญชีภาครัฐเพื่อยกระดับการจัดทำบัญชีของหน่วยงานให้
พิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรติกับรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังประจำปีงบประมาณพุทธคณะรัฐมนตรีค่ะ ประเภทดีเด่นได้แก่กรมทรัพยากรน้ำ และกรมราชทัณฑ์ค่ะ ลำดับต่อไปเป็นประกาศเกียรติคุณด้านการเบิกจ่ายประเภทดีเลิศสองหน่วยงานนะคะได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ ไปเป็นประเภทดีเด่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ วันนี้ท่านรัฐมนตรีคลังที่ช่วยว่าการกระทรวงคลังติดราชการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนนะครับที่จังหวัดเชียงราย ได้มอบหมายให้ท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านผู้ตรวจท่านที่กรมบัญชีกลาง และผู้บริหารหน่วยงานที่รับรางวัลและทางการหน่วยงานนั้นมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ผมขอแสดงความยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินคลังครั้งที่ห้า ถ้านับแล้วก็มาเกิดสมัยรัฐบาลนี้นี่แหละตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นมาเพราะว่าผมมองแล้วว่าต้องให้ความสำคัญคือเรื่องการประเมิน ผลงานต่างๆของทุกหน่วยงานเรามีทั้งหมดสองร้อยกว่ากรมนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องได้มากกว่านี้ วันหน้าก็เราไปดูที่จะมีรางวัลอะไรขึ้นมาอีกได้บ้างนะ เพื่อทุกคนจะได้มีกำลังใจ ถ้ามันมีถ้ามันมีข้างบนมันก็มีรางวัลท้ายมันเปล่าไม่รู้กันเนาะ เราไปคิดดูแล้วกันทุกคนจะต้องอัปเดตตัวเองขึ้นมาต้องพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพราะว่าระบบการเงินคลังนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการทำงานโครงการต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็มีปัญหาอยู่บ้างอย่างที่เรียนไปแล้วว่าทุกอย่างกฎหมายได้กำหนดไว้หมดแล้วนะไม่ว่าจะกฎหมาย ในชนิดใดก็ตาม นะข้าราชการต้องมีมี ส่วนสำคัญที่สุดนะครับในการระมัดระวังต่างๆและร่วมกับการองค์กรตรวจสอบทุจริตทั้งภาครัฐภาคเอกชนด้วยซึ่งวันนี้ก็มีอยู่ในกรรมการด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ถือว่าองค์กรต่างๆที่รับรางวัลวันนี้ก็ได้ผ่านการตรวจสอบมาแล้ว นะครับปัญหาสำคัญของเราก็คือว่าเราจะทำอะไรให้ ให้มันสอดคล้องกับการบริหารจัดการภาครัฐที่กำหนดไว้ในกรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่วางไว้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการสืบทอดหน้าอะไรทั้งสิ้น เป็นการสืบทอดการทำงานของทุกหน่วยงานทุกหน่วยราชการ นะทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชนต้องมีส่วนร่วมในยุทธศาสตร์ฉบับนี้ไม่ใช่เฉพาะข้าราชการอย่างเดียวนะทุกคนต้องมีส่วนร่วมทำความเข้าใจในยุทธศาสตร์ฉบับนี้ว่าเราจะทำให้ประเทศเราเดินหน้าไปอย่าง มีแบบมีแผน มีหลักการสำคัญอย่างไร ในการจัดทำแผนงานโครงการให้สอดคล้องซึ่งเราก็ได้มีการจัดทำแผนแม่บททั้งหมด นะเพื่อรองรับยุทธศาสตร์ฉบับนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพยายามจะหามาตรการควบคุมทุกอย่าง ในการที่ทำให้เราให้เราสามารถใช้งบประมาณที่มีอย่าง อย่างไม่มากนักเนี่ยอย่างประหยัดและอย่างคุ้มค่าเราก็ได้ทำมาแล้ว ห้าปีด้วยกัน ตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็ได้เอาแผนเอางบประมาณต่างๆที่มีอยู่ ไม่ต่างไปกันมากนักแต่เราก็สามารถดำเนินการในเรื่องอื่นได้มากพอสมควรไม่ว่าจะเรื่องของการสร้าง โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะสร้างอนาคตในการที่ไปดูแลผู้มีรายได้น้อยต่างๆเลยมันก็ใช้เป็นเงินเดิมนะครับที่สามารถดำเนินการได้เพราะฉะนั้นต้องไปหาให้เจอว่าเราจะทำงบประมาณเหล่านี้ให้มันให้มันเกิดประโยชน์มีผลผลิตจับต้องได้อย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามการทำงานใหม่ๆมักจะมีปัญหามาตลอดนะครับเพราะว่าเกิดจากความไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจในกฎระเบียบต่างๆแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความไม่เชื่อมั่นความไม่ไม่วางใจไม่ไว้วางใจ ของบุคคลภายนอกซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้คำว่า disruption มันเกิดขึ้นมามันทำให้เกิดปัญหามากมายในการปฏิบัติราชการนะครับเพื่อให้นี่มันโตขึ้นมันอิสระเสรีมากขึ้นเทคโนโลยีมากขึ้นดิจิทัลมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราสิ่งเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเกิดความไม่น่าเชื่อมั่นขึ้นในในสังคมพวกเราต้องเข้าใจตรงกันนะครับไม่งั้นเราก็จะทำหาทำงานไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะ เราจะต้องทำงานด้วยความเข้าใจนะแล้วก็รักษากฎระเบียบของเรากฎหมายทุกตัวให้ดีที่สุดนะครับพร้อมกับสร้างความเข้าใจกับสังคมกับสื่อต่างๆไปด้วย ในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง นั้น เราจะมุ่งเน้นการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ปรับปรุงโครงสร้างบทบาทภารกิจหน่วยงานภาครัฐที่มีขนาดเหมาะสม วันนี้เราเดินหน้าในการที่จะเดินหน้าสู่เป็นรัฐบาลที่เรียกว่า e-government ในการที่จะลดภาระนะการทำงานของเจ้าหน้าที่ลดเอกสารลดต่างมากมายให้การบริการต่างให้มันเร็วขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้ มันเพิ่งเริ่มมาในในรัฐบาลปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะมันมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่ต้องใช้เป็นอย่างมากในการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับต้องมีระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่าน เพราะฉะนั้นการที่เราปรับบทบาทให้เหมาะสม หาวิธีการทำงานที่เหมาะสม ให้เกิดความคล่องตัวในการทำงานนะครับลดขั้นตอนให้เกิดความสะดวกรวดเร็วขึ้นมันก็ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่เราจำเป็นต้องมีบุคลากรผู้นี้เข้ามาเสริมใหม่ในทุกหน่วยงานผมก็ได้มีแนวทางในการ บรรจุข้าราชการที่มีความสามารถเฉพาะเข้ามาด้วยแล้วในขณะนี้นะครับซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ในกพกพร เราจะมีข้าราชการรุ่นใหม่อย่างไรนะขณะเดียวกันเราก็ไปทิ้งข้าราชการรุ่นเก่าที่มีการพัฒนาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อวันหน้าเราจะได้เป็นรัฐบาลที่เรียกว่า e-government อย่างแท้จริงนะครับคือการมีรัฐบาลที่ มีรัฐบาลที่ มีธรรมาภิบาลมีหน่วยการที่มีธรรมาภิบาลหกข้อหลักการนั้นนะครับทำให้ครบ ในการปรับปรุงกระบวนการงบประมาณมีการสร้างกลไกในการตรวจสอบติดตามการเงินทางภาครัฐและการสร้างวินัยการเงินการคลังนะครับวันนี้ก็อยากให้บอกทำความเข้าใจกับสื่อสังคมให้ทราบด้วยว่าวันนี้กฎหมายพรบงบประมาณใหม่ก็ออกมาแล้วใช่ไหมกฎหมายพรบการเงินการคลังใหม่ก็ออกมาแล้วซึ่งมันก็ไม่ง่ายนักในการที่จะใช้งบประมาณไปอย่างไม่คุ้มค่า หรือไม่มีประสิทธิภาพนะเอาอันนี้ไปชี้แจงด้วยไม่งั้นเขาก็เข้าใจว่าทุกอย่างเหมือนเดิมหมด นะเดี๋ยวมันก็มีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาใหม่ๆที่เราเคยมีปัญหามาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการตรวจสอบการทุจริตว่าไป ในเรื่องการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเหล่านี้มันก็มีกลไกในการตรวจสอบอยู่แล้วทั้งการตรวจสอบภายในภายนอกนะครับองค์กรอิสระต่างๆมากมาย นะแต่เราก็เห็นได้ว่ามันก็จะมีจุดรั่วไหลอยู่ได้บ้างนะครับเราก็ต้องไปดูให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยผมต้องการแบบไม่มีเลยนะจะต้องไม่รั่วไหล เพราะฉะนั้นในเรื่องการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนั้นเราก็ต้องพัฒนาไปด้วยกัน หลายคนบอกไปพัฒนากระบวนการยุติธรรมนายเฉพาะต้นทางตำรวจอย่างเดียวมันไม่ใช่ทุกอย่างง่ายกระบวนการยุติธรรมมันเริ่มจากตำรวจอัยการศาล แก้ตำรวจอัยการก็แก้โดยศาลแก้โดยก็ต้องทำตามนี่คือแผนแม่บทในการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมนะไม่งั้นก็ไม่เข้าใจกันไม่รูปอย่างใดอย่างหนึ่งมันไปไม่ได้หรอกครับไม่เรียกว่าการปฏิรูปนะ ในเรื่องการขับเคลื่อนประเทศไทยให้มั่นคงไปข้างหน้านั้นเพื่อพัฒนาประเทศไปสู่นโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ วันนี้ทุกคนเห็นข่าวคือพิมพ์แล้วหลายอย่างกำลังเดินไป ห้าจุดศูนย์ แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็เราคงไม่ไม่ ผีผลามที่จะเดินหน้าไปทั้งหมดมันมีการทดลองมีการดำเนินการขณะนี้นะดำเนินการอยู่ในเรื่อง ห้า ห้าจี ต่างๆมันก็จะสอดคล้องตรงนี้ด้วย นะวันนี้เราใช้คนทำงานกับเครื่องมือให้ได้นี่คือสิ่งของประเทศไทยไม่ใช่มุ่งเน้นไปเรื่องของการใช้หุ่นยนต์หุ่นยนต์เลอะเทอะไปหมดหุ่นยนต์มันก็ใช้ในกิจการที่จำเป็นในอุตสาหกรรมที่มีอันตรายอุตสาหกรรมที่ต้องการความละเอียดถี่ถ้วนแต่อย่างไรก็ตามในรายการผลิตก็จะมีคนควบคุมอยู่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าไทยยังไปไม่ได้มันไปมันทำไมจะไปไม่ได้ แต่วันนี้ก็มีการใช้อยู่แล้วเพียงแต่วันหน้ามันอาจเจอปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานต่างๆนี้มันก็เลยต้องมีการใช้หุ่นยนต์มาทดแทนขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เราต้องเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับเราต้องให้คนของเราเข้าใจประชาชนของเราเข้าใจ การที่จะทำให้ประเทศไทยเดินอย่างมั่นคงไม่เซไปเซมานะไม่มีปัญหาในเรื่องการฟ้องร้องต่างๆเหล่านี้เยอะแยะนะอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้นก็คือการบริหารจัดการที่ดีการมีวินัยการเงินการคลังที่ดี มีการตรวจสอบไม่ทุจริตไม่โปร่งใส นะครับ สามารถลดปัญหาและขจัดปัญหาด้านการเงินคลังของประเทศไว้ได้ เช่นวันนี้เราก็ดูแลในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะหนี้สาธารณะไม่ว่าจะ การใช้จ่ายงบประมาณในส่วนของสวัสดิการภาครัฐหรืองบประมาณในส่วนของการลงทุนงบประมาณในเรื่องของการบริหารราชการต่างๆมันมีสัดส่วนมันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นทีนี้เราอยู่ในกรอบงบประมาณต่างๆกฎหมายต่างๆทุกตัวเพียงแต่ว่าในส่วนปลีกย่อยของโครงการนั้นต้องทำให้โปร่งใสให้มากยิ่งขึ้นและมีความเป็นไปได้เมื่อรัฐบาลอนุมัติหลักการของการทำโครงการใดก็ตามนั้นขั้นตอนต่อไปมีอีกหลายขั้นตอนด้วยกันกว่าจะจัดซื้อจัดจ้างกว่าจะผูกพันงบประมาณนะเพราะฉะนั้นปัญหาที่เรามีอยู่คือการเบิกจ่ายงบประมาณบางทีมันล่าช้าคำว่าล่าช้าก็หมายความว่าเขาไม่อยากจะทำก็ทำไม่ได้ เพราะมันติดขัดในเรื่องของการสร้างการรับรู้ประชาชนการยินยอมการเยียวยาต่างๆมากมายผมให้แนวทางกับท่านไปแล้วว่าการจัดทำแผนงานการต่างๆขึ้นมานั้นผมต้องการให้มันเกิดขึ้นเพราะนี่เป็นหลักการที่รัฐบาลอนุมัติลงไปอยากให้มันเกิดขึ้นเช่นการบริหารจัดการน้ำการทำ connectivity ต่างๆในทุกมิตินะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างโอกาสให้กับประชาชนในทุกทุก ระดับนะ เราจะมองด้านเดียวไม่ได้เศรษฐกิจเราจะมองเฉพาะข้างบนอย่างเดียวก็ไม่ได้ตรงกลางอย่างเดียวก็ไม่ได้ข้างล่างอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะทั้งหมดมันคือคือรายได้ที่รัฐบาลได้จากภาษีของคนทุกคนในประเทศนี้มีหลายส่วนด้วยกันนะครับวันนี้เราก็ทราบดีเราเก็บภาษีมาได้จากใครบ้างนะแต่เราก็จะพยายามบริหารงบประมาณที่ได้มาจากส่วนเหล่านี้ให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อจะให้ทุกคนยอมรับว่าเออเขามีสิทธิเหมือนกันในการใช้จ่ายงบประมาณเหล่านี้ในการที่จะทำให้เขาเกิดความสะดวกนะปลอดภัยมีโอกาสหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะที่ทำไปทำไมถนนเยอะแยะมันเป็นการสร้างโอกาสเพราะทุกคนก็สามารถใช้ถนนเส้นนั้นได้ แต่ถ้าทำอะไรไปเฉพาะเฉพาะเรื่องเฉพาะราวไปอันนี้เป็นเรื่องการแก้ปัญหามาตรการเร่งด่วนในการที่จะยกระดับต่างๆก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่าให้เขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันปนกันไปหมดนะเสร็จแล้วมันก็บริหารไม่ได้มันไม่เข้าใจกันมันก็เกิดความขัดแย้งนะครับวันนี้เราพยายามอย่างยิ่งที่จะดูแลเรื่องเศรษฐกิจระดับล่างให้มากที่สุดแต่มันก็ผูกพันในเรื่องการส่งออกในเรื่องของการ พันธสัญญาต่างๆที่มีมากมายในปัจจุบันแต่ความต้องการตลาดโลกก็เปลี่ยนแปลงไปหมดราคาตลาดโลกก็เปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ทุกคนจะต้องเรียนรู้และรู้ไปพร้อมๆกัน นะไม่ใช่เฉพาะกระทรวงการคลังหรือหน่วยงานกรมการรู้เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวท่านต้องสามารถอธิบาย สื่อสังคมด้วยกันได้ทหารตำรวจพลเรือนเหมือนกันท่านต้องเข้าใจว่าระบบงบประมาณเป็นอย่างไร เวลาท่านทำงบประมาณขึ้นมาท่านจะต้องหารือกันดูว่าจะทำยังไงท่านเสนอขึ้นมาแล้วสามารถผูกพันสามารถอนุมัติหลักการได้สำคัญได้รัฐบาลก็จะอนุมัติให้ดำเนินการแต่ขั้นตอนจากนั้นท่านต้องทำยังไงท่านจะเบิกจ่ายงบประมาณได้ มันโครงการมันต้องเริ่มได้ถ้ามันเบิกไม่ได้ระยะที่หนึ่งสองสามไม่ได้มันก็ค้างอ้ออยู่อย่างนั้นใช่ไหมแต่เสร็จแล้วพอปลายปีก็ถูกเรียกคืนนะผมว่ามันทำอย่างอื่นที่สี่ปีที่ผ่านมาผมทำอย่างนี้มันถึงมีงบประมาณในการทำตรงนี้เยอะแยะบางอย่างที่ผูกพันก็ได้ก็ผูกไปแต่ท่านต้องทำให้ได้นั้นท่านต้องเรียนรู้ต้องแนะนำนะทั้งสำนักงบประมาณสภาพัฒน์ต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวข้อง ให้ให้หน่วยงานได้ไปปรับปรุงแก้ไขในตรงนี้นะครับว่าทำอย่างไรจะจะเบิกจ่ายงบประมาณได้ถ้าเขาทำเป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมาแล้วท่านก็ทำโปรเจกต์ย่อยอยู่ในนี้ออกมาแล้วตรงไหนทำได้ท่านทำตรงนั้นเพราะประชาชนก็จะเห็นว่ามันเกิดได้เกิดแล้วมันมีน้ำมาจริงมันมีถนนมาจริงมีอะไรจริงมันก็สร้างตอนนั้นได้ก่อนเพราะที่เหลือมันจะมีปัญหาในการที่จะเจรจาในการพูดคุยกันที่สองสามถ้าไม่ทำอย่างนี้มันไม่เกิดสักกันมันก็ศูนย์นะศูนย์หมดทุกอย่างนะงบประมาณก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็เป็นตัวเลขขึ้นมาโชว์ว่าเบิกจ่ายงบประมาณไม่ได้เหล่านี้เป็นสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องเข้าใจร่วมกันนะครับเราต้องมีจิตสำนึกในการที่จะช่วยกันบริหารราชการช่วยกันสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นได้ อย่างที่เขาเรียกว่าธรรมาภิบาลมีอยู่หกข้อนะก็รู้ทุกตัวนะแต่ที่จะทำยังไงตอบคำถามหกข้อให้ได้ที่จะเป็นรัฐบาลอย่างมีธรรมาภิบาลหน่วยงานที่เป็นธรรมาภิบาลกรม นะหน่วยงานที่ที่ ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมันเยอะมากนะมันพันกันหลายหน่วยงานไม่ใช่ บางทีตอนนี้คนก็มองว่ากระทรวงนั้นไม่ดีกระทรวงนั้นไม่ดีกรมนั้นไม่ดีกรมนี้ไม่ดีแต่มันทั้งหมดทำงานด้วยกันทั้งหมดมันเป็นเครือข่ายใหญ่ทั้งหมดปัญหามันเกิดที่นี่มันเกิดที่นี่มันพันไปตรงนี้ตรงโน้นกฎหมายมันคนละตัวหมด วันนี้เราก็แก้ไขจากกฎหมายหลายตัวขึ้นมาในฐานะเป็นการเชิงบูรณาการเพื่อให้เกิดลดขั้นตอนเพื่อให้สามารถทำงานได้แต่ก็กลายเป็นเข้าใจว่าเอ๊ะเราเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่าเนี่ยต้องอธิบายเข้าใจว่ากฎหมายที่ออกมาวันนี้เป็นกฎหมายในเชิงที่ที่เรียกว่าเป็นกฎหมายอำนวยความสะดวกเยอะใช่ไหมกฎหมายที่เป็นเรื่องของ เอาเอาผิดเอาโทษเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วอะ แค่นั้นผมว่าเดิมมันก็น่าจะพอแล้วล่ะแต่ทุกคนต้องการให้มากขึ้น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 แล้วในการวิธีการมันก็ปรับปรุงไปเรื่อยไงเมื่อกฎหมายแรงก็หาวิธีที่จะทำได้ให้ ให้มันซิกแซกให้มัน มากกว่าคือเอาชนะกฎหมายทุกตัวคนเลวนะ ผมว่าอย่างนี้ผมต้องเรียกว่าคนเลวนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างความภาคภูมิใจในการทำงานที่เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนมั่นคงนะครับของประเทศชาติของเรา มันขึ้นอยู่การทำหน้าที่ของท่านทุกคนนะครับ และถือว่าการเงินคลังกระทรวงคลังกรมบัญชีกลางนั้นเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการบริหารงานภาครัฐในทุกด้านเหมือนกับเป็นไส้กรองที่สองที่ต่อมาพอโดนไส้กรองที่สามองค์กรตรวจสอบทุจริตเข้ามามันก็เดือดร้อน นะเพราะฉะนั้นท่านต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นะให้ทำงานให้เกิดความโปร่งใส จะส่งผลให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่าง รวดเร็วขึ้น นะหน่วยงานภาครัฐก็เข้มแข็งขึ้นข้าราชการทุกคนก็มีแรงบันดาลใจในการที่ทำงานสิ่งสำคัญคือทุกคนจะมีแรงบันดาลใจในการทำงานมีศรัทธามีความเชื่อมั่นในการทำงานเพื่อประเทศชาติและคือความภาคภูมิใจของข้าราชการทุกคนนะเป็นข้าราชการใน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งจะต้องดูแลประชาชน ทุกคน รางวัลทรงเกียรติวันนี้นะแสดงถึงโครงการทำงานขององค์กรที่มีความเป็นเลิศนะทั้งมีชนะเลิศแล้วก็มีใน ประเภทต่างๆนะครับก็เป็นที่ประจักษ์ชัดก็ขอชื่นชมทุกหน่วยงานและรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วบอกว่าทุกหน่วยงานจะช่วยกันรักษามาตรฐานที่ดีอย่างนี้ต่อไปพัฒนาให้ดีขึ้นให้ได้รางวัลเกียรติยศสูงขึ้นนะหรือไม่ก็ได้คะแนนสูงขึ้นเหล่านี้นั่นคือความภาคภูมิใจสิ่งนี้จะติดไปกับตัวท่าน นะติดไปกับตัวท่านตลอดเวลา อยู่หรือตายไปเกียรติยศชื่อเสียงอยู่กับท่าน นะมันจะดีหรือไม่ดีลูกหลานท่านจะเป็นผู้รับตรงนี้ไปนะครับว่าดีหรือไม่ดีนะ ก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงนี้เราทำงานร่วมกันมาห้าปีแล้วนะครับผมก็หวังยิ่งว่าในต่อไปนั้นก็คงมีการทำงานไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้นำไปก็ตามก็ขอให้ทำงานร่วมมือกันอย่างนี้มุ่งหวังเพื่อประเทศชาติไม่เชื่อเพื่อเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันรักษามาตรฐาน ดีอย่างนี้ต่อไปในราชการปัจจุบันนะครับในทุกเรื่องความสงบสุขความเรียบร้อยความสุจริตโปร่งใสทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับแล้วก็สืบทอดรักษา ต่อยอดในสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระราชทานไว้นะครับ อันนี้ก็คงก็ต้อง ทำทั้งหมดที่ผมพูดนะที่ไม่ได้พูดก็มีเยอะนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ไอ้เรื่องด้านปลอดความรับผิดด้านละเมิดอันนี้สำคัญนะอธิบายให้เขาเข้าใจนะคืออะไรนะ บอร์ดรับผิดชอบบอร์ดปลอดความรับผิดชอบด้านละเมิดคือไม่ให้โดนฟ้องละเมิดใช่ไหม อำนาจรัฐใช่ไหมถ้าถ้าโดนฟ้องเรื่องนี้ก็หนักพอควรใช่ไหมเพราะฉะนั้นปลอดนี่คือไม่ให้ไม่ให้เขาถูกฟ้องอ่ะ ใช่ไหมความรับผิดชอบมีตัวอย่างอยู่แล้วนี่นะ มันก็มาถึงผมด้วยแล้ว ใช่ไหมถ้าท่านทำไม่ดีผมก็โดนไปด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องช่วยผม ผมก็ดูแลท่านให้ให้ดีตัวเองนะครับเราต้องสร้างความเชื่อมั่นสิ่งสำคัญวันนี้คือการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับประชาชนในทุกมิติ ความมั่นคงเศรษฐกิจสังคม นะกฎหมายคุณธรรมวันนี้ มันกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านหรือ ความอ่อนไหวเป็นพิเศษนะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วท่านต้อง มั่นใจในการทำงานของท่านเช่นที่ผมมั่นใจในวันนี้ว่าผมทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะด้วยความเอาใจใส่ นะแต่มันอาจจะไม่พอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นะตอนจะเห็นว่าตาเตอผมก็แย่กัน นะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็เสียสละเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นข้าราชการเรียกร้องอะไรไม่ได้มากนักหรอกมันมีกติกาอยู่มี อะไรล่ะบัญชีเงินเดือนมีนั้นอยู่ใครจะได้มากได้น้อยมันขึ้นตามบัญชีทั้งหมดนั่นแหละ นะเมื่อถึงเวลาขึ้นได้ก็ขึ้นได้ถ้าขึ้นทั้งหมดมันใกล้ตรงนี้ก็เงินมันก็หายไปจำนวนผมก็เห็นใจข้าราชการทุกคนนั่นแหละแต่เราต้องทำให้ประชาชนยอมรับให้ได้ก่อนว่าเออคุ้มค่าสมควรแล้วนะ นะที่ผ่านมาก็ มันมีมีกระแสต่างๆเยอะแยะมากมายนะ ก็สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกหน่วยงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการเงินทางภาครัฐจนประสบความสำเร็จและเกิดผลสัมฤทธิ์ นะซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการบริหารงานด้านการเงินทางในภาพรวมของประเทศความโปร่งใสความคุ้มครองคลังที่ทำให้สถานะทำให้อะไรล่ะสถานะการเงินการคลังของประเทศนั้นอยู่ในสถานะที่เข้มแข็ง นะครับในภาพรวมไม่ว่าธนาคารโลกไม่ว่าจะหน่วยงานตรวจสอบต่างประเทศเขาก็ตอบมาว่าสถานะการคลังของไทยนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยได้หรอกประเทศเราเนี่ยได้รับมาตลอดนะ ทุกอย่างตัวเลขต่างๆที่ประเมินมาเราดีหมด นะสำคัญว่าเราใช้มันอย่างไรไม่เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน หรือไม่ไปใช้ในงานที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อไปในอนาคตอยู่ที่ท่านทั้งหลายอยู่ที่กฎกติกาที่ผมสร้างมาให้หมดแล้วนะครับต้องช่วยกันทำให้ได้ไม่ต้องไปเกรงกลัวต่ออำนาจอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะ ก็ ขอนำคุณใจนะครับสิ่งทั้งหลายในท่านวีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดอภิบาลประทานพรผู้บริหารข้าราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่หน่วยงานและผู้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกการทุกการขอบคุณทุกทางขอบคุณกรมที่กลางขอบคุณทุกกรมนะทั้งที่ได้รับรางวัลและไม่ได้รับรางวัล นะวันหน้าเดี๋ยวอาจจะต้องเอาที่ไม่รางวัลมาบ้างเข้าแถวในสนามข้างล่าง ดีไหมเราไปนั่งแอร์ได้รางวัล ไม่ได้เข้าแถวข้างล่าง นะผมก็แบบนี้ผมปกอยู่กับทหารมาผมก็พูดอย่างเงี้ยพูดเล่นบางก็เล่นบางพูดว่าไอ้บางคนไม่เคยชินว่าไปเป็นสาระสำคัญเนี่ยก็ไปพาดหัว ไม่รู้อะไรกันนะผมขี้เกียจไปร่วมด้วย บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อยมาทุกคนก็ช่วยกันรับผิดชอบ นะดีไหม นะ วุ่นวายหมดแล้วเนี่ยมันกำลังดีอยู่เรียบร้อยอยู่ก็จะให้มันไม่ดีขึ้นไปอีก นะ ผมก็ขอพูดอีกครั้งในการสืบทอดของผมไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือการเป็นประชาธิปไตยที่ท่านต้องการกันถ้ามีการเลือกตั้งก็ว่ากันไปแล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ผมไปสั่งได้ที่ไหนล่ะ ใช่ไหมเมื่อเลือกตั้งกันมามันรู้เรื่องแล้วก็จบลงมาแล้วก็ไปสู้ไป ไปแก้ปัญหากันมาให้ได้แล้วกันนะเดี๋ยวก็รอถามผมเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องฟ้องเรื่องผมไม่เกี่ยวกับผม ถ้าผมถูกฟ้องอะไรผมก็จะตอบท่านไม่เกี่ยวกับผมนะยังไม่เกี่ยวกับกันเลยโอเคไหมมีใครถามนะ ถามข้าราชการดีกว่า แล้วสื่อไม่ต้องรอถามผมผมไม่ตอบ ขี้เกียจตอบความขัดแย้งมันเยอะพออยู่แล้วท่านก็ถามไม่กี่เรื่องอะเรื่องที่พาดหัวที่เอาผมไปตอบต่อหน่อย ท่านก็ไปเขียนต่ออีกนิดนึง นะ ผมดูที่ หนังสือพิมพ์รายใหญ่วันนี้ฉบับหนึ่งพาดหัวข่าวสองท่านตัวทับแกงพาดมาทำไมแบบนั้นน่ะ ท่านต้องการสร้างความขัดแย้งอีกหรือไงรับผิดชอบกันด้วยนะผมจะบอกให้ผมไม่เอ่ยชื่อหาเอง เป็นประจำเป็นประจำ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่าน
โชว์ด้วยแล้วกัน
โดยลำดับนะคะ
ไหนล่ะ
ความกรุณาด้วยนะคะ
ไหนล่ะ
ประจำที่
จะมอบอะไรล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวมอบก่อน ดูป่ะ กล้องอยู่ไหน
สักครู่นะคะ
ไปยืนเธอ
ถ่ายภาพได้นะคะ
อ่า ครับ ก่อนนี่นะ อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็
ด้านใช่ไหม
ค่ะค่ะก็อันนี้คือภาพรวมถ้วยรวม
มีรางวัลเดียวเหรอเมื่อกี้อันแรกมีรางวัลเดียว
รางวัลรางวัลถ้วยรวมไม่ได้เลย
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีใครได้ห้าด้านไม่มีเลย
แล้วยอดเยี่ยมมันเขาได้ด้านไหน
อันนั้นด้านพัฒนาการ อันนี้ก็จะเป็น
ทั้งหมดกี่ด้านนะ
มีมีทั้งหมดห้าด้าน
ห้าด้าน
อันนี้จัดซื้อจัดจ้าง
เดี๋ยวท่านเดินด้านนี้
นะคะ จัดซื้อจัดจ้าง
เริ่มอันนี้ก่อน
อันนี้ค่ะจัดซื้อจัดจ้างอันนี้ก็จะเป็นแค่เกณฑ์ในการประเมินค่ะว่าเราประเมินโดยใช้เกณฑ์อะไรเนี่ยดีเด่นต้องทำอะไรได้อะไรบ้างเป็นคะแนน
ตรงนี้ก็ตรวจจากงานบริหาร
ใช่ค่ะส่วนมากเราจะใช้ถ้าเป็นถ้าเป็นจัดซื้อจัดจ้างเราจะใช้ข้อมูลจากระบบ
งานด้วยใช่ไหม
อี จี พี เลย เป็น
ในระบบอยู่แล้ว
เป็นวิทยาศาสตร์มากไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องใช้ การประเมินเลย
ได้เมื่อกี้นะ
อันนี้คือถ้วยรวม
ไม่ใครได้เลย
ไม่ยังไม่มีใครได้เหมือนกันก็ต้องได้ถ้วยเล็กห้าถ้วยก่อนถึงจะได้ถ้วยใหญ่
แล้วไม่มีใครอยากได้เหรอ
มีอยากได้ค่ะแต่ยังไม่ถึงค่ะ
ใกล้เคียงยัง มีใกล้เคียงยัง
มีสองมีสองในห้า
ห้าเลย
ห้าด้านเนี่ยได้สองในห้าเมื่อกี้ที่ขึ้นไปรับรางวัลนักบริหารหนี้สาธารณะ ได้สองในห้าด้านมีห้าด้านแล้วได้สองด้านในห้าด้าน
คราวนี้จะจูงใจอาจจะเพิ่ม นี่ห้าด้านอันนี้ห้าด้านสามด้าน
อันนี้เราเรียนเชิญทางหน่วยงาน
ใครไม่ได้ก็เล่น
บูธด้วยค่ะที่ได้รางวัลน่าชื่นใจ
อะไรโดมทำอะไรเนี่ย
ได้ติดต่อกันหลายปีค่ะ
ต่อไปไหน
ติดต่อกันสี่ปีครับ
เหรอ
สุดยอดเลย
ครับ ตรวจสอบไปนอกมา
ปีนี้อยากได้มากเลยแล้วได้แล้วด้วยเก่งมาก
เก่งนะ
เลิศด้วยค่ะท่านรางวัล
ลองมารับเอง
ที่หนึ่ง
ได้เห็นครับเห็นด้านหน้า
อธิบดีกรมกิจการสตรีและครอบครัวกระทรวงพมนะครับ
ก็เราก็ดูแลให้ดีนะเพราะตอนนี้เขาจับตาดูว่ารัฐบาลเราได้ดูแลสตรีสตรีหรือเปล่า
เฉพาะกลุ่มด้อยโอกาสครับผม